คุณครับอยู่กับผมสานะ ผมสานะฮะวันนี้ก็จะอยู่กับเบสนะฮะคนเดิมนะฮะตอนที่แล้วนะฮะแต่มันไม่พูดอะไรหรอกนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็คือเราจะมาหาหมู่บ้านวีเลเจอร์กันนะฮะก็ กินหน่อยดิแป๊บนึง อร่อยนะฮะ
แย่งกิน
หาหมู่บ้านวีเลเจอร์แต่ก่อนหน้านั้นผมจะต้อง เตรียมอุปกรณ์อย่างมากนะฮะโอเคครับ
หลังเขาหรือเปล่าเราไม่รู้อยู่
เจอไหมไม่เจอ
เผลอๆมันอาจจะอยู่ฝั่งนู้น ไม่แน่ใจเหมือนกันมันมาทางไหน
เสร็จแล้วเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะฮะ
เห็นมันมาตกเขา
อุปกรณ์อุปกรณ์เดี๋ยวเราต้องมีหินเยอะๆก่อนเราลงไปกดก่อนแป๊บนะ บ้าเนี่ยเอ้ยเดินเดินกลับเว้ย
ทางที่ผมเริ่มเข้าไป
บ้านเป็นบ้านอะไรที่ทุเรศมากนะฮะยังไม่ได้พบ
อยากหาหินไปหาในถ้ำเลย
เสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะไม่ร้องเพลงกันนะคะช่างมัน นี่จะไม่ผิดใช่ไหมที่เราเจอถ้ำ นั่นไงว่ากูว่าแล้ว จ้าอย่ามาบังนี่พวกถิงบ้า
เอ้ยแดน อะไรนะเพลงแดน
เราลงไปกันเลยนะฮะโอเค เรามีดาบแล้วนะฮะเราไม่ต้องกลัวอะไรนะ
พี่เปิดทำไมวะเออรำคาญ
แม่งจะกลัว แม่ง แม่งจะ
น้ำไม่หวังล่ะ
แม่งจะกลัวตกนี่แหละแต่ว่ามันมีน้ำอยู่
กลัวไหม
เราคงไม่เราคง
เฮ้ยขุดท้า นี่มันเกี่ยวตั้งป่า
ทอสคืออิสรภาพของเราถ้าเกิดเราไม่มีทอสนี่สร้างทอสอะไรไม่
โคก็พอ
<laughs> โอ้ยเรียกผิดอีกแล้วโอเค
อ่ะเจออะไรอีกวะ อุ้ยไอ้ห่าอันนี้ของจริง
ทำไมเว็บมันสุดเว็บเดียวเจอคำวะ
โอมบอกนั่งขุดตั้งนานไม่เห็นเจอ โอมตีเกินไป อุ้ยพูดผิด
ไม่ แม่งพูดผิดนะ <laughs> พูดผิดนะ
เฮ้ยพูดผิดอีกแล้วกากไอ้อุ้ยพูดผิดอีกแล้ว เรารู้ว่าวิ่งตกไปเจอศพ เปิดระเบิด ก่อนที่จะลงไปถึงน้ำ
รักมอง ขอให้สาร
เบสไอ้รักมอง
มองเลย เฮ้ยโอ้โหน้ำน้ำโอ้โห
เอ้าก็นึกว่าให้เขาว่าดูดเพิ่มดิ
ให้บ้านให้กิน โอมได้ยินไหมบอกว่าบอสอ่ะยื่นไปให้กินปุ๊บไอ้หาเนียนที่หาย
เออไปดิยื่นมา
แม่
โดดจึ๊บ
คิดมันไม่ได้หายนะ
เจอ
เออ โดนตบหัวซ้ำเลย โอ๊ยรำคาญ
รำคาญจะคานทำไมอ่ะไม่เดิน
อยากมีเรื่องไง
อยาก เดี๋ยวไปหาให้ที่ห้องสมุด
เออดีมากดีมากโอ้โหฉันมุกอีกแล้ว
โหแม่งจะเยอะไปถึงไหน
ขุดเอาเวลไม่เอาเหรอ
กดเพื่อ
เฮ้ยไอโอมอยากได้ไอ้นี่ว่ะ โต๊ะเอ็นชานอะ
ความจริงแล้วไอ้ที่นั่งข้างๆผมเบสเนี่ยมันก็จะอาจจะจอยกับผมด้วยนะ แต่ว่า
ยังไม่เจอ
พี่เบสพรุ่งนี้แกแกต้องแต่งชุดสีม่วงแล้วใส่กางเกงพละใช่ไหม
เออ
ไหนเอ้ยแต่เขาให้ใส่กางเกงนักเรียนมานะเว้ยเขาก็จะตกเอ้ยแล้วก็
รู้กันแล้ว ไอ้โง่ไอ้ง่างไอ้ง่างเอ้ย
โอมเมือกกลาง
ไอ้ง่างเอ้ย
เอา โหนึกว่ากิ้งมาเจอเหล็ก เฮ้ยจัด อืมพูดแล้วเจอเลย ข้างบนมีไหมกดดูดิ เฮ้ยโอ้โหเป็นไงบอกว่าจะกิ้งมาเจอเหล็กเจอ
เขาว่าไอ้เบสอะมันดวงดีนะ นะนะนะ โอเคครับไอ้กวงดวงดีนี่ขอตบสักทีหนึ่งนะแต่ ไอ้เบสมันบอกว่า เดี๋ยวกูจะตบมึงก่อน
ตบดิสวนกลับอะ สวนที่ทิ่มเลย ทิ่มตกไปอีกไอ้ห่าเอาดิ
แต่ นี่มันคือเก้าอี้เหรอ
อุ้ยป่ะล่ะ
เออเนาะเก้าอี้เก้าอี้เออเก้าอี้เก้าอี้ตบมือ
มึงเห็นมันกำแพงเหรอ
ตบมือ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 
ตบหัวแทน
ไม่ชอบเลยอ่ะโดนตบหัวระหว่างถ่าย เอาละครับเราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วเราก็จะวิ่งเลยนะถามว่าทำไมผมเดินลงบันไดมาผมไม่วิ่งนะฮะ เพราะว่า เลงบันไดมันวิ่งแบบมันไม่ค่อยแบบไอ้นี่ไงเดี๋ยวมันจะมี
ไปปัสสาวะในทะเล เคยเมื่อไหร่เวลาปวดเยี่ยวแล้วแบบ ห้องน้ำมันอยู่ในทะเล แล้วตัวเองไม่รู้จะไปฉี่ไหนแอบฉี่ในทะเล
โอเคพูดระหว่างคลิปเลย
เกียนอีกเลย โอ้มันเกียน
เฮ้ย
เฮ้ยเรารีบปรับปวดแค่นี้
เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เอาอ่ะไม่เกรียน
ไม่กล้าเหรอ
อะไร
มันบอกไม่ใช่ไม่กล้าขี้เกียจใช่ไหม
เออเกรียนอย่างเดียวคือปั๊มอาหารนะคือคำว่าไม่อ่ะมันเยอะนะผมปั๊มเอานะเกรียนเอา
อะเอาเหรอเดี๋ยวไปให้
เฉพาะอาหารนะอย่างอื่นแม่งไม่ได้เกรียนอะไรเลย กาเวลนี่เบื่อเว้ย ความจริงแล้วผมควรนี่ จะตัดตอนที่ลงบันไดมานั่นแหละ แทนแน่ๆ
บอสให้ โอมหวังว่าตอนเย็นแกไม่กลับ
ไม่กลับเว้ยนะ
กลับห้าครึ่งเหรอ
พูดคำหยาบ เออห้าโมงครึ่ง
ห้า เต็มปากเลย
เพราะว่าเขาสนิทกับแกเริ่มสนิทกับแกมากเกินไปมั้ยเนี่ย
ไอ้รักใจร้ายอ่ะ ไอ้รักใจร้ายเอากระติกน้ำกระแทกหน้าพี่
แขกรับอันนี้อาจจะเป็นผู้นี้อาจจะเป็นแขกรับเชิญตลอดกาลนะคะหรือว่าไม่ก็ไม่ทุกคลิปนะ
จริงเหรอ ขอเถอะสาธุขอให้หมูเปียก เตอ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 แช่งเลยเหรอ ไม่ใส่ชุดหนัง
เออเขางงว่าทำไมต่อ
ไม่ใส่ชุดหนังมา
ไม่ได้ค่ะ
อุ้ยเห็นเห็นอยู่ในกล่องไงฮะหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่
แล้วมึงเอาไว้ไหนนะ แล้วกูเห็นแวบๆอ่ะ
ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับ
ก็ครับดีครับดิ
เสียดายไม่ได้เอาไม้ลงมา <laughs> โอ้ยไม่ได้เอาไม้ลงมา
พาไปสิ หืมพาไปสิ ใครควร ไอ้รัก
ควายกูมาพูดให้กูฟัง ไอ้ห่า
เอาละครับนี่คือการย่อนะฮะย่อส่วนนะฮะ โอเคป่ะ
ของตูดด้วย
เรา
ของตูดนะฮะเอ้ยโอมทำ skin ไม่ครบ ไม่เอาแขนกับขาออกน่ะสังเกตดีๆดิเห็นเปล่าตัวมันจะมีสีฟ้าอยู่ข้อบกพร่องนะเนี่ย
ใช่
ไปทำใหม่เลยไป <laughs> โอ้โหชัดเจนกินห้องนมขอนโดนใจ skin เสีย
ขออนุญาตตัดต่อนะคะเพื่อนแม่งพูดแม่งเสียเลย ชิบหาย ไว้ป่วนตัดต่อเอาละครับผมก็ ตกแต่ง skin แล้วเรียบร้อยนะคะโอเค นี่นะคะโอเคค่ะไม่มีอะไรแล้วนะคะโอเค โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวส่งไปตรงเข็มขัดดิ
เข็มขัดเหรอ
มึงไม่เล่นบอลแล้วเหรอเอาสตั๊ดมาเนี่ย
เข็มขัดมัดเลยเลยทุย
ไม่เล่นบอลแล้วเหรอ ไม่เล่นมา
ไม่รู้เขาถอด
เขาบอกว่าเขาหาตัวอยู่ไอ้สัตว์ บอกว่าไม่มีคนช่วย
ขาด เนี่ยมันจะขุดเบสล็อกอีกเออ ฉลาด
บอสเห็นพี่เนไหม
เจอ redstone ด้วยเจ๋งเจ๋ง
ตื่นเต้นมากพรุ่งนี้แข่ง
ว้า โหแม่งเยอะชิบหาย กูต้องการอย่างอื่นด้วยไม่ได้ต้องการแค่โคเว้ย ไอ้ห่านี่โอ้ย จะตัดดีไหมว้ายที่ขุดพันแล้ว ว้ายที่ขุดพันแล้วไอ้ห่า โอ้ย แม่งเยอะกันชิบหาย
เฮ้ยเจใส่เสื้อบอลพี่ไหม
อย่าพูดแค่ตอนที่เขาอ่านได้ไหม
นี่เป็นตัวสำรอง
ว้าวเราเจอร่าง redstone แล้วอ่ะค่ะคุณผู้ชม redstone นี่ดีมากดีมาก อ๋อยังมีอีกเหรอ เนี่ยเป็นไงแต่ไม่เจอเพชรอ่ะเออ
ไม่ได้คนเดียว ขึ้นห้องเร็วจังวะเบสอ่ะ มึงกลับเช้าเหรอมิกกี้ กลับเช้าเหรอ
รอพี่
เฮ้ยเมื่อกี้ทำได้แล้ว มึงกลับมึงกลับช้าเหรอ
นะครับ
กลับกี่โมง
เสียงแล้วก็ต้องก็ต้องขออภัยเป็นอย่างมากเลยนะ ไม่คุยกันชิบหายเลย คือไอคลิปเมื่อวานนี้แม่งก็ แล้วสตอมึงจะเยอะไปขนาดไหนมึงจะเยอะเท่าโคเลยนะไอ้ห่า ถ้ามันก็ จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกโคอ่ะ เอ้ย redstone อะ What เออโอเค bug เกิดอาการบานะฮะโอเค redstone เราเยอะปะ โคตรเยอะอะท่านผู้ชม อืมนะ อือหือ ก็ว่าทำไมมันขุดไม่ได้แพ็คล็อกนี่เองโอ้โห อ้าว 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 iron iron จ๋า มาจากไหนวะ
มึงเห็นเนมไหม
ไม่เห็นเว้ยมันอย่าพูดตอนที่กูอัดได้ไหม อืม ว้าย โอ้ยกูเกลียดแม่ง กูเกลียดแม่งกาเวล หมดแล้วใช่ไหม
ที่ว่างมันเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบหกสิบป่ะ
โอเคครับคนเดิมเขากลับมาแล้วนะฮะคนเดิม
ไหมครับอ่ะ กูถามว่าเจ็ดสิบหกสีใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ไหมครับอ่ะ
ใช่
เฮ้ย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 เดี๋ยวผมนั่งกับไอ้เบส เดี๋ยวแป๊บนึง ว่าเพเดย์ออกดีป่ะวะ ขอเล่น
แป๊บนึง
จะลบเกมซอมบี้หายไม่ออก
เอาละครับเราก็จะมาขุดกันต่อไปปล่อยมันไปอย่างที่เป็นนะของมันจะเต็มแล้ว
มันแคสอยู่ค่ะ
ไอ้ภูมันรู้แล้ว
พอเฮ้ยโอมขี้เกียจแคสไอ้นี่ก่อน หยุดแคสไปเถอะ
แม่งก็บอกให้หยุดแค่จ้างทีตอนก็เฮ้ยโอมอัดเลยอัดเลย
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจแล้วแล้ววันนี้กูไม่ได้บอกให้มึงอัดด้วยมึงอัดเอง เออเถียงอะไรค่ะ
โอ้ยไม่เลยกาเวล
ไม่ อีดอก
แกนั่นแหละดอกไม้
ไอโอมกากเกินไปแล้วไอซา
อืมก็ว่ามีอะไรอยู่ข้างบน
โอม ไม่โหลด
มีอะไรอยู่ข้างบนโอ้โหทองนี่เอง อืม
ฮ่าฮ่า โอ้ย เฮ้ยยัดแช่
มีกี่อันแล้วเนี่ยทอง
จำไปกูลืมเนี่ย
โหแม่งก็จะเยอะไปไหนเบื่อ
ไหนขายของ
กาเวล มึงนะมึง
นะกู เล่นจนเลเวลสี่สิบห้าป่านนี้ห้าสิบแล้วอ่ะ
เราก็ไว้ดูเวลคนอื่นที่โคตรโหด
บางทีนะกว่าจะเวลหกสิบแล้ว
ไอ้สัตว์อ่ะ
อ้าเป็นไง
ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดไอ้เหี้ย
โคตรลึกเลย
ขนมปังกูเอา เอ้ย อ๋อไอ้ห่าอยู่ตรงนี้
กาเวลแล้วไม่ชอบ
ของมันทั่วแล้ว
โอ้ยช่างมันเถอะ
กูไม่
ขึ้นไปดีกว่าระหว่างที่ขึ้นผมอาจจะตัด
ไอ้เหี้ยบวกร้อยสิบแปด
ตัดแรป ว่าในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะฮะ
หาวะ
โอเคเครื่องขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว
มึงเอาสตาร์ทมาไม่เล่นเลยนะเนี่ย
ไม่เล่นพ่อมา
มึง
โหแม่งก็เกือบเต็ม
เมื่อกี้กูไม่หยบหรอก
นี่อ่ะ
หยบ
สงสัยต้องทำเชดเพิ่มแล้วนะ โหแม่งก็เยอะจ้า
คุยย่อเดียวกับมึง
เออทำชุดก่อนลืมลืมลืม
โอมนี่ไอ้เหี้ยรถกู เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวหมาไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยสองหมื่นเคกูเข้าเลย
ใส่ชุดเกราะเป็นไงเกราะอิสรภาพ
อาจจะ
เป็นมันกาที่สุด
ไข่ตรงเชียว
เฮ้ยตอนโอมอัดแม่งไม่พูด คำหยาบเลย
ทำคลิปโอมเสีย
เฮียเฮียเฮียไอเฮีย
ซาซาซาเฮียเฮีย
ไม่เป็นไรก่อนที่เขาจะอัพโหลดคลิปนี้เขาขอ
บอกว่า
บอกว่าให้พ่อ ให้พ่อพ่อห้ามดูแล้วแหละ จบ
นี่ไม่ทำไมครับโทรศัพท์ทำไมวะ โทรศัพท์ทำไมวะ เล่นบอลไหมน้อง
มันบอกว่าไม่เล่นแน่นอน
จนเตะบอลยังปวดเท้าเลยอ่ะนี่ยกล้อโชว์
เออ
กินได้
โอ้ยไอ้ง่างเอ้ยไอ้ขี้ไอ้ง่างไอ้ขี้ขาด
ไอ้เหี้ยงามปู โอม รถสปอร์ตเลย
ของเกือบเต็มแล้ว
เอาขับรถสปอร์ต
ชิบหายแล
อยากเล่น จี ที เอเนาะ
้ว ชิบหายแล้วของแม่งเต็มแวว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  อ๋อยังเก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่ อ๋อยังเก็บได้อยู่ยังเก็บได้ ทำกล่องเพิ่มก่อนนะ กล่องเราก็ได้หมดแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะทำกล่องเพิ่ม
โอ้ยรถกูจะพังแล้ว เออน่ายก
พังก็พังไป
รถสปอร์ตนะไอ้ห่า เทพกว่ามึงอีก
โทษ โทษ
รถตุ๊กตุ๊กไอ้สัส
เฮ้ยวางกล่องไหนวะ
ดีเจสกูไม่ใช่พัดลมแล้ว
อ่าอ่าเป็นไงเป็นไง
ไฟเลย เด็กกาก
เทพไหม
กาก
มันทะลึ่งอ่ะ
โอมมันเป็นกระบือ ไอโอมมันเป็นกระบือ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 ไอโอมเป็นกระบือไอโอมเป็นกระบือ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 
เราก็จะไปลุยกันเลยนะฮะลุยกันเลยรออะไร ลุยกันเลยพวกเรา พวกเรามันพวกไหน ทำไมมืดแบบเนี้ย
ซอมบี้ตัวไหนวิ่งมาหัวแตกหมดอ่ะ ไม่ได้กูเบรกแป๊บนี่ไอ้ห่าเบรกตีลังกาเลย
อ้าวเป็นไง
รถกูพังแป๊บ อุ้ยชนหนึ่งตัวแบบ อย่าปัง
ลุยกันเลยอ่ะมาลุยตอนที่มันใกล้เช้านะ
I believe I can fly แม่งบินลงข้างล่างไอ้ห่าซอมบี้กวน รถสปอร์ตกูอืดจังวะ ขอใช้รถคันเก่า
แกแกเป็นแขกรับเชิญทุก ทุกคลิปไหมเนี่ย
ไป
แก
เอาไว้กูโหลดมาครับได้กันหมดค่อยพูด
นะ
โอเคไหม
นะ
คอยนะเขาได้ไหมครับมาเมื่อไหร่นะ ความส้นตีนจะเกิดขึ้น
มันไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลยแน่ไหน ไม่เห็นมีงั่งอะไรเลย
เฮดบินได้ โอ้แล้วปิดโหมดซอมบี้ไปแล้วสลัมอ่ะ ไม่อยากได้เหรอ
เฮ้ย สวัสดีแมว
แมวป่าฆ่าได้แล้ววะ ฆ่าได้เวล เหรอ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากฆ่าช่างมัน
ไม่มันฆ่าได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะลองฆ่าดิ
จะฆ่ามันวิ่งเร็วจะตาย
โอ้ยห่าเมื่อกี้หันไปนึกว่า creeper สะดุ้งเลย จะจ่า คิดหาพ้อง
แม่งเอ้ย
หลังจากหลังคาหัก
เอาละครับเราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ทุยนะฮะยังไม่จบนะ
จบสิบสองนาที เฮ้ยหน้ากูหลุดแล้วไอ้ห่าหน้าเยินนั่นชิบหาย
ไอ้นี่แหละพูดคำหยาบ
ผมก็อย่าเสือก เล่นอยู่
อยากกรีดนะอยากกรีดอยากกรีด
ถามจริงหมู่บ้าน แกทำอะไรอยู่ ปั้มน้อง
เฟบอกว่าเฟไม่ได้รู้จักการแสง ลืมไปว่าถ้าถ้าเกิดจะทำรถรางมันต้อง เฮ้ยเราทำแอปเปิลทองได้แล้วนี่ว่า
ไม่ทำอ่ะบอกตั้งนานแล้ว เอออมถ้าเกิดทำแตงโมทองได้แล้วปะ
ไอ
ทำ ทำแตงโมทองได้แล้วไหม
ได้ดิกินเข้าไปแล้วจะมี
นี่หัวใจทองเหมือนในคอมาแล้วเวลาเราโดนอะไรเลือดก็จะเพิ่ม
ก็เหมือนแอปเปิลทอง เหรอ
อ้า
ถามว่าใช่ไหมมันก็ไม่ถามนี้แม่ง
เป็นไงเป็นไงไอ้งั่งโอเค
ออมหวังว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ
เอาละครับก็ขอสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ โอ้ตอนนี้นี่ก็พอใช้ได้ฮะ โอเคครับและพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีนะครับ
ปัญญา